สวัสดีนักเคีมอทุกคนวม่น,นี่เราจะมาเรียนวิชาภาษาลาวหัวบทการผรสมพย,ยัญชนะกับสระอึต่อเป็น EP5 เนาะแล้วสำหรับน้องใดที่สนใจอย่างเพียนคืนอ p พี p นอพหา e p พจะเปลี่ยนสระอะอีอีเม่นสามารถกดลิงก์อยู่ใต้วิดีโอนี้ได้เลยเดี๋ยวอาจารย์ตปะลิงก์ไว้ให้เด้อสำหรับใครที่พร้อมเพียนแล้วก่ะอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามอาจารย์ในเดิอเพื่อเป็นกำลังใจให้อาจารย์ในการเทดคลิปดีๆแบบนี้ออกมาและสำหรับใครที่คอมเมนต์ให้กำลังใจอาจารย์ไปค่ะพอขอบใจเนาะสำหรับคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์ในการให้กำลังใจที่ดีสำหรับอาจารย์มาและเมื่อนี้เขาับมาเริ่มเรียนกันเลยกออึอึกออึอึขอ 呃，呵，好，呃，呵，好，呃，呵，好，呃，呵，呢，呃，呢，呢，呃，呢，叫，呃，叫，呃，叫，扫。 吁，苏，嗦，吁，苏，嗦，吁，苏，嗦，吁，苏，扭，吁，扭，扭，吁，扭，哆，吁，哆，哆，吁，哆。 ต่ออึตึต่ออึตึถออึถถออึถทออึถทออึถนออึนอึ บออึบึบออึบึ่ฝออึปึปออึปึ่ผออึขึพออึขึฝออึฟึ้ฝออึฟึ พออึืออึฟืฟออึฟฟอึฟมออึมืมอึมยอึยยอึย ลออึลึลออึลึอลออึลึลออึลึวออึวึวออึวึหอออ ふ、は、う、ふ。あ、う。う、あ、う、う。は、う。ふ、は、う、ふ。の、う。ぬ、の、う、ぬ。よ。 Ư, nhự, nhỏ, ư, nỏ, ư, nự, nhỏ ư, nự, nhỏ ư, nự, nhỏ ư, nự, mỏ ư, mực, mỏ ư, mực, lỏ ư, lự, lỏ ư, lự วอึววอึว,วแล้วบนเพียงขฮาในเมื่อนี้ก็หมดเพียงเท่านี้มีไผทึกใจหรือว่าถ้าใผรทึกใจก็อย่าลืมกดไลค์อาจารย์ในเด้อหรือว่ากดทึกใจให้อาจารย์แน่กดติดตามอาจารย์ได้และสุดท้ายนี้ขอขอบใจทุกๆคนที่เบ่งจนจบสำหรับเมื่อนี้ขอขอบใจ